แต่สิ่งที่เลิศและร้อนระอุไม่แพ้เรื่องใดในโลกก็คือ
โอ้โหในในโลกเลยนะ
เป็นไง เธอ
เออ
สองแม่นี้
เออ จ้ะ
สองแม่นี้
ฉันคิดว่าอะไรแม่คนหนึงเป็น เอฟ บี ไอ ค่ะ แม่คนหนึงเป็นหน่วยซิลค่ะ เพราะอะไรคะ คนหนึงพกทั้งปืนพกทั้งมีดค่ะอีกคนหนึงโดนมีดเสียบขาดึงมีดเอื้อออกมาได้ค่ะเธอ
โอ้ หวาดเสียวมากที่ดูเมื่อวานอ่ะ
ลิเกหมอลำที่พูดก็คือคุณแม่อิงออน
เออ
รับบทโดยพี่นุ๊กสุธิดา
ฮะ
คุณแม่เกสรรับบทโดยพี่น้ำฝนธนสุนทร
ค่ะ
เออ
และอยู่กับเราตรงนี้แล้วเราจะมาบอกว่าวันนี้คืนนี้อวสานแล้ว
ค่ะ
ครับ
สรุปแล้วเนี่ยแม่เกสรเนี่ยจะตายไหม
เออ
รอดมาทุกอย่าง ไฟไหม้อะไรก็แล้ว
เออ
รอดแล้วแม่อิงออน
เออ
จะเป็นคนดีกี่โมง
เออ
อยู่กับเราตรงนี้พี่นุ๊กกับพี่ฝนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
โอ้โห
โอ้โ
ะ
เมื่อคืนนี่คือพี่นุ๊กสุดยอดลายมากเราพกทั้งปีนปืนปีน
ห
ปืนพกทั้งมีดเพื่อที่จะ
รวมกันก็ได้ค่ะปีดก็ได้ค่ะ
ไปฆ่าเขา ปีดนะ
เปีย
อ่าปีด
เออ
ปืนกับมีด
ใช่ใช่
เราพกปีดอ่ะ จะไปฆ่าเขา
อย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขา
อ๋ออย่าไปเชื่อเหรอ หนูก็แนวเคลิ้มไงเออ
เออ
เนี่ย
อืม
คือแบบสุดยอดโหด
โหดอ่ะ
นี่
นี่
มาก
โหดม
นี่นี่
พี่นุ๊ก
าก
ทำการบ้านหนักไหมเรื่องนี้
เออ
ก็
เราโหดตั้งแต่ต้นเรื่องเลยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะตั้งสตินิดนึงเพราะว่าก็ไม่เคยเล่นร้ายมาก่อน
อืม
ครับ
อ๋อ
งั้นมันก็จะต้องตั้งสตินิดนึงแล้วก็เรา
อืม
อืม
ก็จะไม่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นร้ายอะค่ะ
อืม
แค่เรามอง
อ๋อ
มองเหตุผลในอีกด้านเดียวเท่านั้น
อ๋อ
โอเค คืออันเนี้ยเราเป็นตัวละครเลยที่ฉันมีเหตุผล
อ่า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 
ของฉันที่ฉันจะทำอย่างนี้
ที่เป็นแบบนี้
ก็เลยอืม
ใช่ค่ะ
เออไม่ได้ร้าย
โอ้โห
<laughs> แต่ไม่ร้ายนะ
แต่ฆ่าทุกคนเลยนะ
เออ
เป็นเหตุผลที่มันกับว่าแบบเห็นแก่ตัว
เออ เออใช่
คือแบบว่าคือคือฉันอะคิด
เธอคิดเธอ
ก็ฉันคิดเพื่อ
ว่าฉันถูก
ดีนักหลอนนางเกสร
ฉัน
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ฮะ
เราเราออกจากบทบาทกันแป๊บหนึ่งฮะ
อ๋ออยาก อ๋อโอเคค่ะ
นี่วันนี้เขาแต่งตัวมาเป็นมุมน้ำเงินกับมุมแดงด้วยนะจริงจริง
อ๋ออันนี้เราไม่ได้นัดกันด้วยนะคะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
แอร์แอนแอร์แอร์
ฮะอิงออนอิงออน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาถามกันก่อนเห็นบอกว่าไม่เคยเล่นร้ายแล้วมาเล่นเรื่องนี้ลูกชายก็มี
อืม
อืม
การดูละครฝีมือคุณแม่
ช็อกไปแป๊บหนึ่ง
หรอ
ลูกว่าไงบ้างฮะ
คือลูกเนี่ยจะไม่เคยเห็นแม่แบบภาคภาคแปลงร่างสักเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อ
พี่นุ๊กไม่แปลงร่างเลยเหรอเลี้ยงลูกอ่ะ
ถ้าถ้าคนเล็กเนี่ยไม่เคยแปลงร่างเพราะว่าคนเล็กว่าง่าย
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
คือซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวา
อนี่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 
อ๋อเอ็นดูว่านอนสอนง่ายอ่
นี่น่ารักมาก
ว่างานสอนง่ายทำการบ้านเองไม่เคยต้องสอน
าเขาก็เลยตกใจ ฮะ
อ๋อ
ค่ะเป็นเด็กที่ต้องแบบดูแลตัวเองเหมือนเหมือนถั่วงอกอะ
อภิชาตบุตร
อืม
ค่ะโปรยไปแล้วมันก็งอกขึ้นมาเองอะค่ะไม่ต้องเลี้ยง
อุ้ยสุดยอด
เออเออเออแล้วพอเขาเห็นดูคุณแม่ในละครเป็นไง
อ่า
ตั้งใจมากปกติเขาจะไม่ค่อย concentrate กับละครนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือตั้งใจค้างไปหนึ่งฉากเต็มๆเลยค่ะ
คุณแม่
แล้วพอ จบปุ๊บหันมา
อึ้งไปเลย
แล้ว
บอกว่าไงคะ
ทำไม
แล้วพี่นุ๊กต้องให้คำแนะนำเขาตลอดการดูไหม
เออ
เหมือนที่แบบว่าคุณแม่ต้องแบบเออคุณพ่อคุณแม่ผู้
คอยคอยบอก
แนะนำ
ปกครอง
ใช่ไหมฮะ
เนาะ
ต้องคอยดูอะไร
อะไรอย่างนี้
ไม่แต่เขาเขาหันมาแล้วเขาก็แบบทำไม
อย่างเงี้ย
ทำไมแม่ร้ายอย่างเงี้ย
เออ
แต่แต่ไม่เคยถึงขั้นแบบหลุดติดบทตัวอารมณ์ละครแล้วกลับมาบ้านเป็นอิงออนมายัง
กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่ถึงขั้นนั้นเนอะ
เออเออเออ
ไม่ค่ะกลับบ้านก็จะแบบเป็นคุณครูอนุบาลที่แสินดี
เหมือนเด ม
เหมือน
โอ
อ่ะลูกค้าส้วัสดีค่ะ
เดิม
ไม่แต่พี่ฝนกลับบ้านพี่ฝนเอาอิงออนกลับบ้านไปด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ติดไป
กลับกันกลับกัน
ไม่ได้ไม่ได้เรา
อ๋อไม่ใช่
เออ
ปฏิบัติธรรม
อ๋อเราปฏิบัติธรรมใช
ใช่ไหมปฏิบัติธรรมถึงขนาดว่าขนาดว่าแม่เกสรนะรับบท
่
อืม
แม่เกสรก็ถือว่าเป็นคนดีแล้วนะ
อ่า คนดี
แต่เพราะปฏิบัติธรรมก็ทำให้เราแบบว่าเข้าถึงแม่เกสรไม่ได้คืออะไรอะคะ
มันเหมือนกับว่า หลังๆเนี้ยเราเริ่มไม่ไม่รู้สึกเราเริ่มอยู่ตรงกลางค่ะ
ครับ
เราเริ่มไม่รู้สึกกับความดีใจ
อ้าว
ไม่รู้สึกกับความเสียใจเ
อ๋อ
อืม
ปรงปรง
ราก็คือจะปลงจะแบบวางๆแล้ว
อ๋
เกิด
ทีนี้
อ
ขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อะไรประมาณนี้ค่ะเราก็จะเข้าใจในในในธรรมะไม่ไม่เกี่ยวกับเกสรนะ
อ่ะคือเข้าใจไปหมด
อ่าอ่าอ่า
เข้าใจไปหมดโดยที่มันก็เลยทำให้เราแบบไม่ค่อยกระเพื่อมกับสิ่งใด
เออ อ๋
ค่ะ
แล้วพอมาเล่นละครปุ๊บเฮ้ยมันต้องร้องไห้มันต้องร้องหนักมากก็เลยบอกแล้วพี่พี่นุ๊กเนี่ยเอะอะน้ำตาก็แหมะแหมะแหมะแล้วแบบอุ้ยเขาแบบเราก็เลยไปถามเขาพี่นุ๊กทำไงดีพี่ฝนแบบร้องไห้ไม่ออกเลยเพราะว่าเราแบบไม่ค่อยรู้สึกกับเรื่องแบบนี้แล้วเพราะ
อ เออเออเออ เออ
แล้ว
เราแบบศึกษาธรรมะเขาบอก
อืม อืม
พี่ฝนโฟกัสผิดที่แล้ว
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเหมือน
ต้องโฟกัสที่ตัวละคร
อ๋
ใช่เขามาปลด
นะคะอย่าไป
อ
ล็อกเรามัน
โฟกัสตัวเอง
ที่ตัวเรา
ก็เลย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เรายึดติดแล้ว
อ่า
อ่
อ่ะเราเรายึด
อ่าอ่า
า
แล้วว่าเราว่าเราถึงตรงนั้นถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
แต่จริงๆส่วนหนึ่งก็ถือว่าถูกต้องไงคะเพราะว่าการเป็นนักแสดงก็คือการต้องคือ artist อะต้องรักษาหัวใจความคิดให้มันให้มันสะอาดหน่อย
อืม ใช่
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะแบบได้เขามาปลดล็อกเรา
อืม
อ๋
ว่าเอ้ย
อ่า
อ
อ่าเราถ้าแบบเป็นเกสรเราจะต้องวางตรงนั้นก่อนนะอะไรอย่าง
อ่
ซึ่ง
เงี้ยมา
า
พี่ฝนเนี่ยข้อดีเขาคือเขาแบบเขาเป็นคนที่ชอบถาม
โฟกัสตรงนี้
ครับ
ชอบอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นก็จะไม่ไม่มาคุยกันเรื่องนี้ไง
อืม
อ๋อก็เลย
อืม
แกจะชอบ
ได้ปรึกษา
ได้
ถามใช่
กัน
แลกเปลี่ยนได้
อืม
ได้
นี่เขาสนิทกัน
ได้ช่วยกัน
แลกเปลี่ยนกัน
เขานั่งคุยกันตั้งแต่เขายังไม่แต่งหน้าเสร็จจนเขาแต่งหน้าเสร็จเขายังนั่งคุยกันนะคะ
เหรอฮะอันนี้เบื้องหลังเหรอ
อันนี้เบื้องหลัง
เอ
เออความสนิทกัน
ค่ะ เอ
อ
ในชีวิตจริงด้วยใช่
อใช
ใช
ไหมคะ
เออ่ เออเออ
แต่
่
เออ
เห็นเขารักๆกันเขาเมาส์กันนะคะ
ใช่
ยังไงบ้าง
ยังไงฮะยังไง
เฮ้ย
เอ้ยพี่ฝนรู้เปล่า
อะไร
พี่ฝนพี่นุ๊กนี่เขาเมาส์พี่ฝนนะ
ว่า
อ่า
ว่าพี่ฝนเนี่ยนะมีความเป็นนักร้องสูงมากไม่ทิ้งมาดเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งขนาดเวลาที่แบบอยู่ในฉากแล้วเนี่ยนะต้องมีการอะไรนะเฟดเสียงเองเหรอ
เอ
เฟดเสียงเอง
พี่นุ๊กยังไงคะ
อ
สัญชาตญาณนักร้องทำงานค่ะ
ยังไงคะ
เออ
คือสมมติว่าเขาเขาจะต้องตะโกนหาเราแล้วเขาก็จะต้อง
อ่ะฮะ
เดินตามอะค่ะหลุดมุมกล้องไป
อ่ะ โอเค
ฮะ
นักแสดงเนี่ยเราก็จะ พอเราจะหลุดมุมกล้องเราก็ เกสรเกสรไปใช่
ก็ใช้
อ่
ไหมคะ
เสียงเต็มที่เออ
ใช่
อ่า
เออเออ
า
เกสร
อ๋อเขามันหลุดมุม
เฟด
เฟดเสียง
กล้องไปแล้ว
เพราะในเรื่องของการร้องเพลงอ่ะสมมุตินะคะสมมุติว่าจะร้องเพลง อิงออนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
อ่า
อิงออน
แบบ
ในการร้องเพลงมันจะต้องแบบ
อ๋
ดึงไมค์บ้าง
นี้
อ
อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอันนี้ก็เหมือนกันเราก็จะวิ่งวิ่งไปแบบอิงออนอย่าทำอะไรลูกฉันนะอิงออน
เออ <laughs>
แล้วเราก็
เออ
แต่เราไม่รู้ตัว
วิญญาณแม่ฝนมาสิงแม่เกสร
แต่เราไม่รู้ตัว
เหมือนมีคนค่อยๆปิด
ใช่ใช
หรี่เสียง volume
่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเราเราคิดว่าเสียงเนี้ยจริงๆมันต้องเต็มเสียงตลอดแต่
เพื่อเพื่ออะไรคะ
เออ
ว่าการเต็มเสียงเราต้องวิ่งไปตลอดไงคะมันก็เสียงจะค่อยๆหายจากจอ
ใช่ เออ
พอพอหลุด
อ๋อเขา
จากจากกล้อง
เฟรมไงคะหลุด
แต่พอหลุด
อ๋อ
เฟรมอ่ะ
เฟรมปุ๊บก็อยู่หลังกล้องอ่ะแต่เราเสียงเราต้องค่อยๆหายไง
เฟด
เออเพราะมันหลุดไปแล้วไงมันไกลขึ้นใช่
อ่ามันหลุดไปแล้ว
เฮ้ย
ไหม
ใช่ให้มันรู้สึกว่า
เราเพื่อนนักแสดง
คือคนคนคุมเสียงนี่ไม่ต้องทำงานเลย
มันไกลขึ้น
เออไม่ต้องช่วยเฟดเสียงเลย
ฉันทำเอง
เออเออ
อ่ะ
ไม่แล้วเพื่อนนักแสดงมีหลุดขำหรืออะไรไหมคะ
อย่าทำอะไรลูกฉันนะ อะไรอย่างเงี้ย
มีมีหลุดขำไหมคะพี่นุ๊กก็แบบเฮ้ย
อ๋อนุกขำอยู่หน้ากล้องนุกก็แซวกับตากล้องตากล้องก็หัวเราะดูดูดูนักร้องนักร้อง
เออ นักร้อง feel นัก
เออเออ
แต่เราก็ไม่ไม่ไม่รู้ตัว
ร้อง อ่
เออเออ
แต่ตัวเองก็ใช่ย่อยนะ
า
ยัง
ค่ะ
เขาเป็นผู้หญิงที่แปลก
ไงจ๊ะ
ยังไง
ยังไงฮะ
ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงส่วนมากก็จะกลัวสัตว์ที่น่ากลัว
อ่
สัตว์เลื้อยคลานอะไรอ
อ่า
า
จะรักสัตว์ที่น่ารัก
ย่างงี้
ใช
ครับ
อย่างเช่นรักสุนัขรักแมว
่ อืมอืม
อ่า
กลัวกลัวงูกลัวตุ๊กแกแต่คนนี้เขาจะกลับด้าน
เอ้า
อืม
คนนี้เขาจะกลัวกลัวหมา
ฮะ
กลัวกลัวสัตว์น่ารักกลัวแมว
เดี๋ยวพี่แล้ววันนี้พี่เอาน้องอะไรนะเทพธิดาเลยนะ
อ๋อฟูฟ้าธิดาฤทัย
โอ้โหนี่ชื่อเหรอฮะ
ชื่อน้องหมา
ชื่อค่ะชื่อเล่นกับชื่อจริง
เออ
เออปอม
อ่าอ่า
ก็คือแต่เขาอะ
ปอมปอมปอม
รักงูรักตุ๊กแกตุ๊กแกยิ้มได้ตุ๊กแกหางอ้วนอะไรเงี้ยเขาแบบ
หืม
ก็ดูดู
น่ารัก
เล่าด้วยความน่ารักอะ
ชื่อหมาเขาดิคะ ฟูฟ้าทุดะธิดาเลยค่ะ
อ่า
ธิดาดอย
ธิดาฤทัย
เออ
ขอไปขอไปธิดาไทย
แต่แต่เขาเป็นผู้หญิงที่
ฝั่ง
นี่เหรอ
แปลกอะ
นุ๊กนี่
นี่คือพี่
งู
นี่คือ
นุ๊กเลี้ยงเหรอฮะ
ใช่
ค่ะงูนี่ชื่อนักมวยหมดเลยนะคะ
อะ ดูสิ
เหรอฮะอะไรมั่งจ๊ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อก็มีเขาทรายปลาเกียวเอ่อสแตมรถ้ถัง
โอ
อ๋
ฮะ
ไก่ย่างไก่ย่างห้า
อ
ไก่
ดาว
เออ
ไก่ย่างห้า
สามเ
ย่าง
ทำ
ดาว
อสามเอ
ทำไมต้องเป็นชื่อนักมวยอ่ะพี่นุ๊ก
ชอบชอบนักมวย
ชอบนักมวยด้วยแล้วก็ชอบงูด้วยเห
นี่ไง
ใช
รอ
นี่ไงเขาเป็นผู้หญิงที่แบบไม่เหมือนผู้หญิงอ่ะ
่
อ่
เออ
อ่ะแล้วทำไมถึงกลัวน้องหมาอะคะ
า
จริงๆหมาหมาเล็กๆไม่ได้กลัวนะคะแต่จะ
มีความทรงจำอะไรไหม อ่า
อ๋อ
กลัวหมาตัวใหญ่เพราะเคยโดนไล่กัดนะคะ
อ๋ออ๋
อ๋
เราก็จะ
อ
อ
รู้สึกว่าไม่ค่อยถูกกับหมา
รู้งี้เอาตัวใหญ่มาดีกว่า
ฉันเล่นกับงูดีกว่า
เออเลยเล่นกับงูดีกว่าหมากัดไม่ได้เอ้ยงูกัดไม่ได้ฉกได้
โอ้ แล้วแล้ว ไม่แล้วเขาบอก
งูมันไม่มีปากมีเสียงนะคะ
ไม่
งูไม่มีปาก
มันเงียบ
เขาบอกว่าเขาไม่ชอบไม่ชอบเลี้ยงสัตว์อะไรที่จะต้องมาอ้อนมาจ้อแจ้มาออซ้อ
มีเสียง
อ๋อ
แต่ว่างูไม่ต้องเลยแล้วก็ให้อาหารอาทิตย์ละครั้ง
อืมไม่ต้อง
ครับ
อ๋อก็ง่ายดี
ง่ายดีไม่ต้องดูแลเยอะ
อ่า
เพราะว่าล่าสุดตุ๊กแกต้องให้อาหารบ่อยเกิดอะไรขึ้นกับตุ๊กแกคะ
ละเหตุเหรอคะ
เอาไปให้ออยธนาเรียบร้อย
โอ้ตายละ
อ้าว
เออ
มันตุ๊กแกมันต้องให้อาหารวันเว้นวันนะคะมัน
อู้ ดูสิกูน่ารัก
เออแต่ก็เออ
น่ารัก
ตรงไหนเนี่ย
ลายสวยเนาะ
มากค่ะ
ลายสวย
เออ
อุ้ยกลัวกลัว
คราวนี้ กลับมาถึงนี่ลิเกหมอลำของเราแล้ว
อ่ะ
อ่า
คืนนี้อวสานแล้ว
ค่ะ
แม่เกสรแม่อิงออน
อืม
ยังไงแม่เกสรจะอึดถึงที่สุดไหม
อ่า
แล้วก็แม่อิงออนเราเมื่อไหร่เราจะเลิกไลฟ์เราจะได้แบบว่า
อืม
เฮ้ย
กี่โมงใช่ไหมคะ
กลับมาเออกี่
อ่าจะดีกี่
เออ
โมง
โมง
เออฝากละครนิดนึงค่ะ
ฝากหน่อยฮะฝากหน่อย
พวกเธอ
เออ
เออ
แม่อิงออนก็มาเลย
ฉันเตือนเธอไว้เลยนะ
เออ
ถ้าเธอไม่ดูเนี่ย
อืม
ฉันจะเสียใจ
เออ
เตือนแบบ character
ตอนสุดท้ายแล้วนะ
เออ
นางเกสรแกจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
อิงออน เธอก็รู้ว่าฉันอยากให้ทุกคนน่ะดูตอนจบ เพราะฉันอยากให้ทุกคนน่ะ เขา เขารู้ว่าจบแล้วเธอจะตายยังไง
เออ
เฮ้ย
ฉันไม่ตาย ฉันไม่ยอมตาย
เอาเอา
แต่ยังไงฉันก็อยากให้เธอกลับตัวกลับใจได้แล้วนะอิงออนเออ
บอกเขาไปกี่โมง
กี่โมงหนึ่งทุ่มติดตามดูได้เลยนะหนึ่งทุ่ม
โอเค
ขอเรตติ้งสักเจ็ดไปเลยนะเออ
เออ เพราะว่านี่อุ้ยจะแตะเจ็ดอยู่แล้วนะถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณพี่นุ๊กแล้วก็พี่น้ำฝนด้วยค่ะขอบคุณ
ใช่อ่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ครับขอบคุณครับสนุกมาก
ยินดีค่ะ
คืนนี้หนึ่งทุ่มอย่าลืมนะคะ
ครับ